นี่ครับอันนี้คือเส้นทางนะครับผม เส้นทางที่เราจะไปน้ำตกเจ็ดคต ถนนค่อนข้างที่จะดี ไปเราไปต่อครับ ไปเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ว่าเดินยังไง ผมก็จำไม่ได้มานานมากแล้ว โอเคครับไป ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำได้จะเยอะตอนนี้ น้ำมีบ้าง ต้นเป็นต้นน้ำตก ตอนนี้ก็เดือน ธันวาแล้ว กลางเดือนนะครับที่ผมมา วันนี้วันที่11นี่ไง ทางให้ไปงี้ ไปลองไปดู ทางก็ประมาณตอนนี้ มันก็เขียวอยู่ ยังสดชื่นอยู่ครับ สดชื่นเลยเหมือนเดินป่าอะไรจริงๆน้ำทางก็จะประมาณนี้ แนะนำนะครับมันไม่ไกลจากกรุงเทพมากตะกี้ก็มี ที่พักแคมปิ้งพวกกางเต็นท์พวกอะไร คือที่นี่นะ ต้นไม้คือธรรมชาติยังเต็มเขาอยู่เลยนะ ก็ ถ้าเป็นภาคเหนือบางที่ก็น่าจะถูกตัดปลูกข้าวโพดหมดแล้ว แต่ที่นี่มันเป็นอุทยานแห่งชาตินะมั้ง ไม่มีใครตัด นี่ยังเขียวเลย ทางก็จะประมาณ เห็นไหม จะมีความชุ่มชื้นอยู่ แต่มันจะเดินสะดวกกว่าหน้าฝนนะมันไม่ลื่น ถ้าหน้าฝนผมเคยมานะรอบหนึ่งแต่ไปไม่ถึง น้ำมันเยอะลื่น นี่ประมาณ นี้มาคนเดียว ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่มีแผนครับอยากมาก็มาเลย มีเสียงตกนิดๆคือน้ำก็จะ น่าจะมีช่วงนี้แหละครับถ้าเลยมกราไปน่าจะน้ำไม่มีแล้ว ถ้าแนะนำให้มาก็น่าจะมาประมาณพฤศจิกา โอ้ อยากจะดูต้นน้ำตกเฉยๆไม่รู้ต้นน้ำตกอยู่ตรงไหน มาสมัยวัยรุ่น นานมากแล้ว นี่ทางประมาณนี้ ถ้าอยู่ติดตีนเขาใหญ่ ก็คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ แต่ทางก็เดินดีดูเลย นี่ถ่ายให้ดูทางนะครับ รอบๆ ว้าว นี่ก็ข้ามลำธาร โอ้ย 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 เกือบไปแล้ว เกือบตกน้ำไป ฝ่ายชะลอน้ำ อุ้ย เกือบถึงแล้ว หรือป่าไม่รู้ เราไม่ โดดเดี่ยวอีกต่อไป อันนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ ไม่รู้ชาติไหนก็ไม่รู้ แต่คุยเป็นอังกฤษ ผมตามเขามาทันแล้ว ไม่รู้ประเทศอะไรเนาะ โอเค เขาจะมีลูกศรบอกให้เรา เราก็เดินตามลูกศรสีแดงไป เดินไปเรื่อยๆนี่ประมาณโลกว่าแล้วนะ อันนี้เดินคนเดียวด้วยเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ในธรรมชาติล้วนๆ ใกล้จะถึงแล้ว ถ้าหน้าน้ำเยอะมาไม่ได้นะครับเนี่ย น้ำน่าจะเต็มเนี่ย เพราะรอยน้ำมัน ถึงนี่เลย โลกไม่เหงาต่อไป จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
Di na lang kami, di kami na lang to. That's your shoes. You're not.
นะเขาน่าจะบ่นนะ แต่มันป่าจริงๆเนี่ย คนไม่พลุกพล่านในวันธรรมดา วันนี้วันจันทร์ทุกคนทำงาน แต่ผมว่างงานครับ นี่ปั๊บนี่เราตามผู้สอนเข้ามาเลย ใกล้จะถึงแล้วขึ้นเวงหน่อยวะ เราข้ามน้ำไป
Is it glass? Is it glass?
โอ้ใคร adventure มาเลยครับ คุณจะได้ดังใจ แต่ต้องเตรียมรองเท้าไว้ให้ดีนะ รองเท้าที่กระชับหน่อยเพราะว่ามันต้องปีนป่ายหิน
Every time na may crossing, amo na ang
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วจะถึงแล้วครับ ไกลเหมือนกันนะ 10 กิโลครับเข้ามา ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว <laughs> นี่ก็ใส่ส้นสูงมาเลย <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วมีคนมาเยอะอยู่มีคนมาเยอะอยู่ นี่ครับถึงแล้วถึงแล้ว
Nigger.
เขาก็เก่งไงใส่ส้นสูงเดินป่า <laughs> นี่ใส่ส้นสูง เขาคงไม่คิดทางลำบากขนาดนี้นะ เคยมีน้ำอยู่พี่น้ำอยู่ครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มีอยู่หลายคนอยู่ ประมาณ15 คน เข้ามานะ
Ay, may friend siya.
หมาใครกันไม่รู้หมาสองตัว ยอกยอก
Nalagas ya. Ganit kita. Kami di kamo mag ano.
แต่น้ำพอมีอยู่ถึงจะไม่เยอะ เล่นได้ครับ โอ้น้ำใสมาก โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบ